เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในหน้าเว็บกันอีกเช่นเคยนะครับเราจะมาดูนะครับครบรอบครึ่งปีนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับในวันที่ 21 นะครับก็จะมีการอัปเดตนะครับแล้วก็อัปเกรดตัวละครเพิ่มขึ้นนะจาก 103 เป็น 109 นะครบรอบครึ่งปีนะครับเป็นแคมเปญ login นะก็จะแจกนะ 3,000 ไคจูเหมือนเดิมนะแล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่นะครับ Referral Code นะครับ Main Story นะครับ character ที่ 2 นะครับก็จะมาในวันที่ 11 นะครับในเวลาเดียวกันนะ ก็จะมีMemory Quest นะครับเอ็ดเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีนะครับกันนะ Pick up นะกาชา ของ Hidden ของ Inventory นะ แล้วก็จะมาแล้วนะครับ ในนะครับโกโจร่าง โกโจวัยหนุ่มนะครับก็จะเป็นสีเหลืองนะ Memory ใหม่อีก 3 อันนะครับก็อัพอีเวนต์นะต่อมาเรามาดูในเดือนมิถุนายนนะครับวันที่ 3 มาแล้วนะครับจะมีโทจิร่างสีแดงนะครับเข้ามาเหมือนกันนะ Top Crossing นะครับ reward ก็จะแจกอีก 3,000 ในวันที่ 4 นะและวันที่ 6 ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่นะครับในวันที่ 12 นะครับ rerun นะครับวันเดียวกันนะครับก็จะมี กาชาของโนบาระกับยูจินะจะมาพร้อมกันนะครับแล้วก็จะมี new feature ใหม่นะครับMemory Event ใหม่นะครับก็จะมีเดิมนะครับสองคนนี้นะจะมีใหม่ๆอีก 2 ชิ้นในวันที่ 24 นะครับก็จะมี Memory Quest นะครับเป็นใหม่อีก 1 ชิ้นนะครับแล้วก็ในStory Event นะครับก็จะมาแล้วนะครับกับกาชาของมิวะนะ กับใครที่รอก็นานอยู่เหมือนกันนะครับก็ตอนนี้นะครับ มิวะเป็นแท้งนะครับ rank SS ก็จะมีเมมใหม่อีก 2 อันอีกเช่นเคยนะเรามาในวันที่กรกฎานะครับวันที่ 8 กรกฎานะ จะมี เวน rerun เหมือนเดิมนะครับก็ตู้ rerun ตู้นี้ก็พูดไป คลิปก่อนแล้วนะครับ จะมี rerun เหมือนเดิมนะ โอโมกับคาโมะนะมาพร้อมกันนะครับแล้วก็จะมีเมมนะครับ1ชิ้นกัน ก็จะอัพนะครับจาก เลเวล109นะครับไปเป็น115นะ ก็จะมี main quest main story นะครับอัปเดต chapter 13 และ 14 2 กรกฎาคมนะแล้วก็จะมีตู้นะครับตู้ลินโดนะครับลินโดตอนนี้นะครับก็สีเขียวนะก็จะเป็นอยู่ใน rank S นะครับของ TRJ Band นะครับ ก็ในวันที่ 19 กรกฎาคมก็มี map event ใหม่แล้วก็ Memory ใหม่อีก 1 ชิ้นนะครับแล้วก็มี pick up โกโจนะครับ ตัวนี้ก็โกโจสี ม่วงนะครับก็จะได้เลยนะในวันที่ 1 ก็เก่งอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ในวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับก็มี story ใหม่ก็ pick up กาชาอย่างเช่นครูใหญ่ยากะนะแล้วก็จะมี Memory ใหม่นะ2ชิ้นนะไมโตะ rerun อีกทีหนึ่งแล้วก็มีคุณเปกับอันนี้ rerun นะครับพอถึง 6 ล้านก็จะแจกอีก 3,000 ไคจูนะก็มี Memory Quest นะครับใหม่ก็จะมี rerun โกโจอีกทีหนึ่งครับสำหรับใครที่ไม่ทันนะเมมใหม่เนี่ยก็จะมีอีเวนต์เหมือนเดิมนะอีเวนต์แล้วก็จะมีนามิตัวใหม่นะครับตัวนี้อยู่ใน damage rank S นะครับเก่งกว่าโนบาระตอนนี้ สีฟ้าแต่มีตัวอื่นแทนอยู่แล้วล่ะเมมใหม่อีก 2 ชิ้น ก็มีอีเวนต์แคมเปญ รอบหนึ่งแล้วก็จะมี วันที่ 30 มานะครับ ก็จะมีอีเวนต์นะครับแคมเปญ Story Event นะครับ Dancing ของมากินะ แล้วก็จะมี ครับกาชาของมากิอีกรอบหนึ่ง ซึ่งตอนนี้อยู่ เดี๋ยวอยู่ Rank S นะครับก็เก่งใช้ได้อยู่นะเราก็จะมาดูกันยานะครับ ก็จะมี 10 กันยานะครับ โลโก้ rerun อีกรอบหนึ่งเป็นนะกาชานะครับ rerun เหมือนเดิมนะครับเอโทนะ เพิ่มนะครับจากเวล115นะเป็น 123 นะครับ ก็ในวันเดียวกันนะครับ ก็จะ story update เป็น 15 นะ หลังจากที่ 15 ออกแล้วนะครับ 34 แล้วก็จะเป็นมานะ ก็ในวันเดียวกันนะครับ ก็จะมีdrop คูณ 2 เหมือนกัน ก็ 300 วันนะครับ ก็จะแจก 3,000 ไคจูนะ ก็ PC Login นะครับ ก็จะแจก 500 ไคจูนะก็น่าจะแจกเหมือนกันนั่นแหละ ก็มีเป็นใหม่อีกหนึ่งแล้วก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่นะภูมาสถาน เน็ตเข้ามาใหม่ แล้วก็เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับกาชา Point Card นะ ก็กาชา Point Card นะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรนะ เราก็จะไปดูเหมือนกันนะอ๋อมันจะสามารถเอา Point Card นะครับที่เก็บสะสมได้เนี่ยมาแลกตัวละครนะค่อนข้างเก่งอยู่ ครับแล้วก็จะมี map event นะครับ แล้วก็จะมี One Only นะครับที่สามารถเลือกกาชาได้นะครับ เอกกาชานะ ก็จะมี 72 ชั่วโมง อันนี้น่าจะเป็น เปิดกับ เงินอีกแล้วนะ เปิดกับเงินจริงนะ แล้วก็ในวันเดียวกัน แล้วก็ในวันเดียวกันนะครับ จะมีกาชานะครับของใหม่นะครับ แล้วก็จะมี อีก 2 ชิ้นครับ Memory อีก 2 ก็ในวันที่ 30 นะ มีรุ่นพี่นุมาเกะนะครับ เข้ามา กันนะครับ เป็น support นะ อยู่ Rank Tier S ก็ค่อนข้างเก่งกันเลยทีเดียวแล้วก็จะมี อีก 2 อันนะ เรามาดูในส่วนของเดือนตุลากันนะก็จะมีอีเวนต์ใหม่อัปเดตเหมือนกันนะ ก็มีเป็น rerun อีกแล้วนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นnew content นะเขียนว่า new content ก็มี Memory Quest เข้ามานะครับใหม่ แล้วก็จะมีโทจิ rerun อีกรอบหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่ทันในวันที่ 17 ตุลานะครับ แล้วก็วันที่ 22 ก็จะมีใหม่ แล้วก็ จะมีโนบาระอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีในวันที่ 31 นะครับ ก็จะมีSide Quest นะครับStory Event Pick up กาชาของ เมกุมินะ เข้ามาเรามาดูในส่วนของเดือนพฤศจิกนะครับนี่นะ ของคุณพอดีนะ ก็จะมีอัปเดต ครับ Power ก็ rerun อีกแล้วนะครับ แล้วก็มีกาชาดินโดครับ อันนี้นะครับ rerun ครับ แล้วก็จะมีCurse Object นะครับ drop คูณ 2 เหมือนเดิมนะครับ เป็นวัตถุต้องสาปนะคูณ 2 ก็จะมีอีเวนต์นะครับอัปเดตนะครับ ก็นานามิก็ rerun อีกรอบหนึ่ง ก็ hub event นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนในเรื่องของครบรอบ 1 ปีนะครับ ยังไม่มานะ เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรก็จะมาบอกอีกรอบหนึ่งนะสำหรับวันนี้นะครับ TAKUJI นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ